ไว้นะครับสองกิ่ง แต่นี้เนี่ยมีแตกเพิ่มมานะครับ หลายกิ่งนะ คือแตกจุดที่ เราไม่ต้องการเนาะจุดที่ผมไม่ต้องการนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะมาเอาออกนะครับตอนนี้มันเริ่ม นี่ครับออกลูกแล้วนะครับมีผลแล้วนะครับ ผลสุก เปรี้ยว <laughs> นะครับจากตัวนี้ออกนะครับ โอเคเอาออก ตัวนี้ก็มีลูกเหมือนกันนะครับนี่ มีลูกเดี๋ยวเก็บลูกไปจิ้มกับเกลือ แก้ง่วงได้นะฮะ Bonsai มือใหม่บายบุญส่งสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับต้นหม่อนนะครับ ก็ หลังจากที่ได้นำมาเลี้ยงในกะละมังนะครับ ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ที่ เลือกกิ่งไว้นะครับสองกิ่ง แต่นี้เนี่ยมีแตกเพิ่มมานะครับ หลายกิ่งนะ คือแตกจุดที่ เราไม่ต้องการเนาะจุดที่ผมไม่ต้องการนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะมาเอาออกนะครับตอนนี้มันเริ่ม นี่ครับออกลูกแล้วนะครับมีผลแล้วนะครับ ผลสุก เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวได้ใจเลย นะครับเดี๋ยวก็ ผมก็จะมาตัดพวกนี้ออก ตัดที่มันแตกกิ่งที่เราไม่ต้องการเนาะแล้วก็เหลือไว้ กิ่งหลัก ที่เราเลือกไว้ในตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะดูใหม่อีกทีหนึ่งว่า เราจะเอากิ่งไหนดีจะเอากิ่งเดิมหรือว่าจะเอากิ่งใหม่ จุดที่มัน กิ่งหนึ่งผมจะเอาคงจะเอาจุด ตัวเดิมไว้นะครับตัวเดิมไว้ ส่วนที่จะสร้างลำต้น ผมคิดว่าผมจะเอาฝั่งตรงกันข้ามนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวที่เลือกไว้ตอนแรกออกนะครับเดี๋ยวผมก็จะ คลิปนี้ก็จะมาพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะนำลวดออกก่อนเนาะ นะครับลวด ออกไปก่อนนะครับ จะเลือกเอาอันใหม่เนาะตัวกิ่งใหม่นะครับที่มันตรงข้ามนะครับผมจะสังเกตเห็นตรงข้ามเนาะตรงข้ามกับกิ่งหนึ่งนี้นะผมจะให้ตัวนี้เป็นลำต้นนะครับเอาใหม่นะครับตัวนี้ผมก็จะเอาออกเลย ครับเพราะมันอยู่ไม่ตรงกันนะมันก็เลยไม่สวยในสายตาผมเนาะเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกนะที่เขาลวดไว้ตอนแรก แล้วตัวไหนที่ไม่จำเป็นผมก็ ไม่เอาไว้นะครับจะออกทั้งหมดเนาะ ก็ประมาณ3 เดือนได้แล้วครับที่ นำมาเลี้ยงในกะละมังนะครับ ก็โตไวพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะออกให้หมดเลย ลวดก็จะ เอา <coughs> เก็บไว้ใช้ได้นะ ครับในครั้งต่อไปได้ มันไม่สวยแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่เนาะ โอเคนี่ก็เอาออกไว้ นะครับ ตัวนี้เอา นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับ เป็นลำต้นขึ้นไปนะตัวนี้ก็ไว้นี่ก่อนนะ แล้วก็ผมก็จะเอาตัวนี้ออกนะตัวนี้ออกเลย นะครับจากตัวนี้ออกนะครับ โอเคเอาออก ตัวนี้ก็มีลูกเหมือนกันนะครับเนี่ย มีลูกเดี๋ยวเก็บลูกไปจิ้มกับเกลือ แก้ง่วงได้ <laughs> ส่วนตัวนี้ ผมจะให้ เป็นลำต้นนะเลือกไว้กิ่งหนึ่งนะครับมันมีออกมาสอง โอเค ตัวนี้ให้เป็นลำต้นขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่เอาครับ ไม่เอา โอเคตัวนี้ ไม่เอาครับ เนี่ยผมจะเอาตรงมันตรงกันข้ามเนาะ นี่กับนี้นะ เอาไม่เอา ตัวนี้ออกด้วยครับ โอเคตอนนี้ก็จะเหลือแค่ อันนี้เป็นวัชพืช ก็จะใส่ปุ๋ย ต้นมะขามเทศก็ยัง ไม่ได้ทำเลยนะครับตอนนี้ก็ฟูแตกใบ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวก็จะแต่ง แผล นิดหนึ่ง โอเค โอเคครับท่านผู้ชม นี่ก็ นี่ก็จะให้มาทางนี้นะ นี่ให้เป็นกิ่งหนึ่งตัวนี้จะให้เป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้ผมเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมตัด นี่ไปก่อนนะครับ มาเหลือกิ่งเล็กๆไว้ก่อนนะ ลูก แก้ง่วง โอเคทีนี้ ผมก็จะมาใส่ ตัวนี้ก็จะไม่เอา เดี๋ยวไว้ลักษณะนี้เนาะเดี๋ยวอนาคตเราก็ต้อง ตัด เหมือนเดิมนะครับจะตัด ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนโตกว่านี้ก่อนเนาะ โอเค จะเอาไว้ลักษณะนี้ ครับ ไปก็จะใส่ลวด จะไม่พยายามจะไม่ให้ซ้ำ แผลเดิมนะครับ ก็จะไม่ให้พยายามจะไม่ให้ ทับตานะครับ โอเค ดูก่อนว่าไหวไหม นี่ต้อง ใส่เส้นนะครับ ครับ ก็จะไว้ประมาณนี้ก่อนครับท่านผู้ชม โอเคครับก็เสร็จแล้วก็ พรวนดินใส่ปุ๋ยไว้ครับ โอเคครับส่วนแผล แล้วก็จะใช้น้ำยา ใช้ ยาทาแผลต้นไม้ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวรอ ชมรออัปเดตนะไปเรื่อยๆนะครับก็ น่าจะใช้เวลาอีก หลายปีนะหลายเดือนนะครับแต่ก็ต้นหม่อนก็ดีอย่างนึงครับเขาทนแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นไม้ที่ แตกกิ่งได้ดีเนาะ ก็ ทนแล้งนะขนาด ไม่ได้รดน้ำอาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะเหี่ยวเลยนะครับ ก็ รออัปเดต ในคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวไปตั้งไว้ที่เดิมเนาะตั้งไว้ที่เดิมตรงนี้จะหักหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะเดี๋ยว เขาก็แตกใหม่นะเพราะอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องทดตรงนี้อยู่แล้วเนาะ ต้นเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันสร้างกันไปเรื่อยๆ อ่ะโอเคครับ เพิ่มดินสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ คงไม่เพิ่มนะครับเอาแค่นี้พอ อึ๊บ